อ่าเริ่มแล้วนะคะเริ่มแล้ววันนี้เริ่มสายหน่อย เร็วรีบเข้ามาด่วนๆวันนี้ กล้องเป็นแนวนี้นะ เพราะว่าคุณครูยืมเขามา วันนี้แอดมินคุณครูไม่มา น้องเจ้าตาลไปไหนไม่รู้ สงสัยมีภารกิจนะคะ อ่ะ มากันหรือยังจ๊ะรีบเข้ามาด่วนๆอ่ะมาแล้วน่ารักที่สุดเข้ามาแล้วหัวใจรัวๆมาเลยลูก หัวใจรัวๆมากันเลยจ้า อ่า อุ้ยหัวใจรัวเร็วรัวเลยหัวใจอ่ะหัวใจพี่สายแล้ว พี่วาดแล้ว เด็กๆมาเลยให้เร็วๆเลิศ มาให้ไวๆเลย โอ้ย <laughs> คือเลิศมากตรงหัวใจนี่แหละหัวใจสวยมาก เอาหัวใจมารัวแล้วโอเควันนี้จะบอกว่าน่าระทึกขวัญ และสั่นประสาท มาสายเพราะว่าวันนี้จริงๆไม่ได้มาสายลืมขาตั้งกล้องมาเนาะเอาไว้ที่บ้าน ก็เลยแบบมายืมคุณครูตุ้มก็เลยช้านิดนึงนะคะ วันนี้จะบอกว่าเป็นแขนเสื้อที่สวยงามมากนะคะก็คือแขนทวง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  แขนทวงคือสวยงามคลิปสั้นๆกรุบกริบแต่ได้ใจความนะขอบอกมากันให้ไวเลยอะ ใครที่อยู่ทางบ้านนะคะ ได้ยินเสียงคุณครูแล้วนะคะเพจเด้งขึ้นแล้วก็รีบเข้ามานั่งดูคุณครูนะคะวันนี้บอกเลยว่าแขนสวยมากก็คือแขนถ่วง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  แขนถ่วงนะคะแขนเท่านั้นนะที่ถ่วงอย่างอื่นไม่ถ่วงนะคะ อ่ะเริ่มกันเลยจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะเข้ามาเยอะละอ่ะ วันนี้แอดมินคุณครูไม่รู้ไปไหนเจ้าตาลเจ้าตาลดูสิครูตั้งกล้องเลื่อยเปื่อยแล้ว อันนี้คือเราก็ตัดแขนนะคะสร้างแบบแขนถ่วง แล้วก็ตัดแขนออกมาเนาะ เมื่อวานนี้มีลูกเพจนะคะลูกเพจลูกเพจดูน่ารักเนาะมีลูกเพจไม่ใช่ลูกออสนะลูกเพจลูกเพจบอกว่าอยากได้เสื้อ ป้ายแบบถ่วง เดี๋ยวบ่ายนี้นะคะ อาจจะจัดให้ป้ายแบบถ่วงเนาะต่อกับจัมสูทกางเกงขาสั้นแล้วกันเออแต่ตอนเย็นนะคะมีเดรสติดกันที่น้องฟิลส่งมาให้ดูก็น่ารักอยู่เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะหรือใครอยากจะได้อย่างอื่นก็ช่วยส่งนะคะส่งมาให้ครูหน่อยอ้าวนุ่มนิ่มเธอไม่ไลฟ์เหรอวันนี้ นุ่มนิ่มเธอไม่ไลฟ์เหรอวันนี้ วันนี้พี่นวลเบี้ยวคุณครูพี่นวลเบี้ยวคุณครู เจ้าตาลก็เบี้ยวคุณครูนุ่มนิ่มหนีกันหมดเลยอันนี้แขนถ่วงคือน่ารักมากอะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพูดมากเหนื่อย นะคะเย็บดีกว่าจะได้ไม่เหนื่อย เราก็จับนะคะ หัวแขนเนี่ยเราจับหัวแขนขึ้นมาแบบนี้อืม จับหัวแขนขึ้นมาแบบนี้อันนี้คือใต้ท้องแขนเนาะเราจะเย็บล็อกเป็นจีบก่อนนะคะเป็นจีบที่หัวแขนที่เราทำถ่วงไว้ ที่เราทำถ่วงไว้เราจะเย็บมันก่อนนะคะ ในที่นี้เราจะต้องมีแม่แบบแขนถ่วงก่อนเพราะฉะนั้นไปดู ได้ใน YouTube แขนถ่วงนะคะใน YouTube แขนถ่วงอันนี้เป็นวิธีการเย็บนะอ่ะเริ่มเย็บนะคะ เย็บแนวถ่วงก่อนให้มันเป็นสามเหลี่ยม ผ้าที่ใช้นะคะไม่ต้องพูดกันมากเลยก็ต้องเป็นผ้าที่มันถ่วงนะผ้าที่ใช้ก็ต้องเป็นผ้าที่มันถ่วง นี่ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือแล้วแต่ว่าเราอยากจะให้มันตั้งขึ้นมาแบบ ลงอย่างนี้หรือเปล่าเนาะเออเนี่ยเริ่มถ่วงแล้วอันนี้คือถ่วงตรงกลางแล้วนะนี่นี่นี่เริ่มถ่วงแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะจับจีบที่เป็นแนวถ่วงไปเรื่อยๆนะคะประมาณสองจีบเนาะอ่ะเริ่มจับ ผ้าอาจจะลายตานะเพราะว่าผ้าตัวนี้มันถ่วงดีคุณครูก็เลยเอามาใช้ คือตัวผ้ามีความถ่วงดีมาก ก็เลยยืมมาก่อน เราเย็บล็อกไว้นะคะถ่วงตัวอื่นเราเย็บล็อกไว้เราจะเย็บสามเหลี่ยมเฉพาะตรงกลางที่เราทำเป็นตัวถ่วงนะคะ ตรงนี้เราจะแค่เย็บล็อก แนวที่เราจะจับถ่วงเนี่ยเราจะกำหนดไว้อยู่แล้วเราจะกำหนดไว้อยู่แล้วนะ อ่าเราก็จะจับถ่วงแบบนี้ ก็คือเย็บล็อกไว้เฉยๆกรรไกรซึ่งคมมาก นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อืม เราก็เก็บใต้ท้องแขน เย็บใต้ท้องแขน คือง่ายมากบอกเลยว่าเป็นแขนที่ง่ายมาก แต่สร้างแบบยาก <laughs> สร้างแบบยากแต่ว่า เวลาที่เราเย็บออกมามันจะง่ายนะคะเพราะว่ามันมีจีบของมันอยู่แล้ว อันนี้คือใต้ท้องแขน อ่าพอเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูก็จะเอามาเข้ากับแขนให้ดูนะคะว่ามันน่ารักขนาดไหน มันคือน่ารักอุ้ยน้องเก๋ thank you thank you ไอ้ที่กูอยากกินไม่
อ่าอันนี้ไม่กินใช่ไหม
กินกินกินสิไม่เป็นไรไลฟ์ก็คุยได้เพราะว่าของพี่เนี่ยสมาชิกน่ารักทุกคนคือคุยไปกินไปก็ได้
อ๋ออยาก
เป็นแบบว่าไลฟ์กันแบบน่ารักอ่ะวันนี้ทำอะไรเนี่ยคืออะไรกล้วยบวชชีหรือเปล่าเลิศกล้วยไข่หรือกล้วยน้ำว้า
มะพร้าวอ่อน น้ำว้าจ้ะ
มะพร้าวอ่อนด้วยวันนี้ลาบปากคุณครูอารีแท้ๆนะคะถ้ามาโรงเรียนก็จะได้กินไม่งั้นจะโดนตัดพ้อต่อว่าตลอดเวลาครูเก๋
โดนบ่นนะคะ
โดนบ่นครูอารีจะต้องกินครูเก๋ก็ไม่ได้คุณครูอารีกินน้อยเนื้อต่ำใจวันนั้นโอ้โหอยากกินมากบอกเลย
อินทนิลอะนะ
ลูกทั้งอินเทอร์เน็ตทั้งลูกตาลลอย
โอ้ยลูกตาลอร่อยมาก
ลอยจักรวาลเออไปซื้อมาจากไหนดูแล้วเหมือนเขาไม่ได้ใส่สารสีฟอกขาวอะไรเลยนะ
เพชรบุรี
เลิศไปทำอะไรเพชรบุรีอยากจะไปเที่ยวสิท่า
เอาซื้อมาฝาก
หรอ
ไปหามา
ขอบคุณนะคะขอให้รวยสุขภาพแข็งแรง จัดไป น่ารักที่สุดได้กินอีก <laughs> วันนี้ไม่มีนวลมาได้กินกล้วยบวชชีก็ยังดีก็ยังดี นะคะยังไม่ได้ขอบคุณเลยน้องพึ่งน้องพึ่งจากกรมหม่อนไหมนะคะส่งกะปิอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละกะปิโหวหรือกะปิอะไรสักอย่างคือดีงามถึงแล้วเดี๋ยวจะกินโชว์ <laughs> เดี๋ยวจะกินโชว์อ่ะเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นี่คือแขนถ่วง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ถ่วง คราวนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าวงแขนเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง คุณครูนี่ก่อน จัดให้สวยงามก่อนครูจับจีบเยอะเกินไป เยอะเกินไป จับจีบเยอะเกินไป ไม่ควรเยอะขนาดนี้ เอาจีบออกสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าทำให้แขนเราเล็ก เนื่องจากว่าเราไม่ได้สร้างแบบนะอันนี้เราก็คือมาเย็บให้ดูเฉยๆเพราะแบบอะคุณครูสอนสร้างไปหลายรอบแล้วตัวเนี้ยเพราะว่ามันสวยงามครูก็สอนสร้างไปหลายรอบ แต่ว่าผ้าทิ้งแล้วควรจะเป็นแบบผ้าแข็งด้วยนะคือมีความคงรูปคงรูปแต่ทิ้งตัวนะถึงจะทำออกมาแล้วสวยอะ จะบอก ต้องมีความคงรูปและทิ้งตัวด้วยถึงจะสวย เป็นยังไงกันบ้างหลายคนหลายคนสุขภาพยังแข็งแรงอยู่ใช่ไหมตอบคุณครูซิ คุณครูก็จะต้องแข็งแรงเพื่อพวกเรานะคะเป็นอะไรไม่ได้ ได้อย่างเดียวคือตัวดำและร้อนมาก <laughs> อย่างอื่นจะไม่เป็นอะไรนะคะ แข็งแรงมากจริงๆครูคิดว่าการที่ครูได้รับวิตามินซีเอ้ยไม่ใช่วิตามินดี <laughs> วิตามินดีจากการตากแดดนะทำให้ครูแข็งแรงขนาดนี้นะคะเป็นวิตามินดีจากแสงแดดนะคะทำให้ครูไม่เป็นโควิด <laughs> คือแดดแรงกล้ามาก อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเข้าวงแขนเสื้อกันนะคะ อ่ะจะถ่วงลงมาแบบนี้ คือเราต้องการให้มันถ่วงเยอะๆนี่นะคะเราต้องการให้มันถ่วงเยอะๆอันนี้มันก็ถ่วงน้อยไปหน่อยเพราะว่าครูอาจจะเผื่อหัวแขนน้อยไป แต่มันก็ถ่วงแล้วนี่ ถ่วงได้เห็นไหม มองเห็นแล้วป่ะเนี่ย อ่าว่ามันถ่วง ครูต้องใส่ให้ดู ใส่ได้ไหมเนี่ยแขนเล็กติ๋วริ้ว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ครูต้องใส่พวกเราดูก่อนว่ามันจะถ่วง ใส่ใส่ไม่ได้ว่าแขนเล็กมากแขนมันเล็กมากนะ อ่าเดี๋ยวขยายหน่อยแล้วกัน เอาจีบออกสักจีบหนึ่ง มันจะได้มันจะได้ใหญ่หน่อย เพราะว่าครูกะเอาไม่ได้เอาจาก pattern เรานะเพราะว่าเราไม่มี pattern ทำอะไรมาไม่เคยมี pattern เลยเพราะว่า เนื่องจากว่า pattern เราสร้างไปแล้วนะคะแล้วก็สอนนักเรียนไปแล้ว แล้วนักเรียนก็มาเรียนโดยไม่มี pattern นะคะสมมุติตลอด อ่าไม่เป็นไร ลองใส่ดู แล้วแต่เรานะว่าเราอยากจะได้ถ่วงสักกี่ชั้น คุณครูให้เราดูอ่ะ ถ่วงแบบนี้ เห็นหรือเปล่าเนี่ย เห็นยังว่ามันถ่วงนี่ เออแบบนี้แบบนี้แบบนี้เออนะ สวยอยู่สวยอยู่อ่ะเดี๋ยวเราลองเข้าแขนดู เอาตัวเสื้อมาเข้าแขน ได้ตัวเสื้อมาพอดี เดี๋ยวค่อยถ่ายให้ดูในในของจริงนะยืมเสื้อคอผูกก่อน ยืมเสื้อคอผูกวันนั้นก่อนมาเข้าแขน อ่ะ เหมือนเดิมก็คือเราต้องอีสหัวแขนสามเส้นนะคะพอเราอีสเสร็จนะคะตรงกลางตรงกลางตรงกลางก็คือ ตรงกลางก็คือจีบถ่วงของเรา อีสสามเส้นแล้วก็ลูดแล้วก็เย็บ ก่อให้เกิดความสวยงาม ตามท้องเรื่อง เรื่องอะไรไม่รู้ พี่สายอยู่ไหนฟังด้วยนะเสียงชัดไหมแสงสีเสียงโอเคไหม คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะใครที่ดูไม่ทันก็ค่อยๆนะคะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทัน <laughs> ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ทันนะคะ อย่าลืมเวลาเรากัดแขนนะเราจะกัดสลับไปสลับมานะ กัดแขนเสื้อนะคะต้องกัดสลับไปซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวานะคะไม่งั้นแขนเสื้อมันจะไม่ได้เกรนแล้วมันก็จะล่นไปเรื่อยๆมันจะเวลาเราเย็บมันจะไม่สวยนะคะ โอเคนะคะโอเคนะคะ คิดถึงนักเรียนมากเลยอ่ะไลฟ์กันยาวๆไปเลยนะช่วงนี้ไลฟ์สดกันยาวๆไปถึงวันที่สิบสองนู่น หลังจากนั้นรอวันที่หนึ่งนะ เราจะเปิดเทอมรุ่นใหม่กันวันที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น ยาวๆไปเลยจ้า ตอนนี้ออกไปไหนระวังสุขภาพด้วย เพราะว่าคนเป็นก็ไม่รู้ คนรู้ก็เป็น <laughs> หากันไป นะคะอ่ะเริ่มเย็บเลยนะเริ่มเย็บเลย เดี๋ยวกูจะถ่ายรูปตอนที่มันเสร็จเป็นแขนให้ดูว่ามันน่ารักมาก อันนี้จีบน้อยไปนะเพราะว่าคุณครูไม่ได้เผื่อเผื่อแพทเทิร์นเอาไว้นะนี่ครูเย็บแบบ เย็บให้ดูเฉยๆ ไม่ได้เอาแพทเทิร์นตัวจริงมาทำ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือแค่ขั้นตอนการเย็บแขนถ่วง แขนถ่วงนะคะ แขนถ่วงแล้วมีจับจีบด้วยแขนถ่วงจับจีบตัวนี้ เย็บสองครั้งเหมือนเดิมวนวนวนครั้งแรกแล้วก็วนขนานอีกหนึ่งครั้ง เมื่อวานไปห้างนะเล่าให้ฟังไม่รู้จะเล่าให้ใครฟัง เมื่อวานไปห้างใช่ปะกะว่าเออแบบ ไปนั่งกินแบบห่างๆอย่างห่วงๆเนาะ ปรากฏว่าซื้อกลับบ้านทุกร้านเลยจ้า และก็ต้องซื้อกลับบ้านแล้วก็จะกินปิ้งย่าง <laughs> เออซื้อกลับบ้าน ไม่รู้จะปิ้งไงต้องไปซื้อหม้อปิ้งย่างดีกว่าคุณครูว่าแล้วปิ้งเอง ปิ้งเองอะไรเองดีกว่า ต่อไปนี้จะต้องซื้อเครื่องแล้วก็ปิ้งเองอะไรเอง โอเค พี่บัวลอยโทรมา ฝากแกไปซื้อของที่พาหุรัส อ่ะเสร็จแล้ว มาดูความสำเร็จของพวกเรากันเถอะ แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคุณครูใส่หุ่นก่อนแล้วจะได้เรียกพวกเรามาดูกัน แต่เมื่อกี้ครูใส่อะสวยกว่าอีก เพราะหุ่นนะมันมันบางๆเบาๆมันไม่สวยเท่ากับที่ครูใส่ แป๊บนึงนะเดี๋ยวครูจัดหุ่นให้เราก่อน เราจะได้เห็นแขน ซึ่งมันถ่วง เดี๋ยวให้หุ่นใส่ให้ดู อ่ะไปดูกันเถอะ โอเคอุ้ย ไปดูกัน นี่ คือหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคไหมนะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะโอเค อ่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะลากันไปด้วยนะคะเสื้อแขนถ่วงนะ ตอนบ่ายเจอกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะตอนบ่ายเจอกันนะสร้างแบบเสื้อผ้านะคะ สร้างแบบเสื้อผ้าโอเคนะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ โอเค เจอกันตอนบ่ายค่ะ โอ้หัวใจมารัวๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมวันนี้คลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าวันนี้มาช้าเลยคลิปสั้นๆ ขอบคุณทุกคนนะคะ